สอบเข้าม .สี่ ได้แต่ถูกตัดสิทธิ์วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก โพสต์เรื่องของนักเรียนชายคนหนึ่ง สอบติดม .สี่ ในโรงเรียนประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้อันดับที่ สิบห้า แต่ต้องถูกตัดสิทธิ์เพราะโรงเรียนเดิมออกเอกสารผิดทำให้โรงเรียนใหม่ไม่รับรายงานตัว โดยนักเรียนและผู้ปกครองได้เตรียมเอกสารทุกอย่างครบพร้อมมอบตัวในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ทางโรงเรียนที่สอบได้แจ้งว่าใบปพหนึ่งไม่สมบูรณ์วันที่ผิด เพราะลงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนที่สอบได้ให้เวลาไปเอาเอกสาร ภายในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นักเรียนและผู้ปกครองกลับมาติดต่อโรงเรียนเดิม เพื่อแจ้งให้เปลี่ยนวันที่ โดยขอให้ทางโรงเรียนเก่าช่วยออกให้ใหม่ แต่ทางโรงเรียนแจ้งว่าไม่ได้ เพราะต้องรอให้เด็กแก้ศูนย์ครบ ถึงจะออกได้พร้อมกัน โดยทางโรงเรียนต้องทำตามกฎ เด็กต้องไปแจ้งโรงเรียนที่สอบได้ว่าขอผ่อนผันเอกสาร นักเรียนจึงกลับไปยังโรงเรียนที่สอบได้ เพื่อขอผ่อนผันและแจ้งข้อมูลที่ได้รับจากโรงเรียนเดิม แต่โรงเรียนใหม่แจ้งว่าผ่อนผันไม่ได้ เพราะเอกสารผิด เด็กนักเรียนขอความเห็นใจว่าช่วยรอได้ไหม เพื่อไปขอร้องโรงเรียนเก่าอีกรอบ แต่ก็ไม่ได้รับโอกาสจากทางโรงเรียนใหม่ ต่อมานักเรียนและผู้ปกครองได้ไปติดต่อกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน หรือสช ทางสช ได้โทรหาโรงเรียนเดิม เพื่อช่วยให้ออกเอกสารให้เด็ก เพื่ออนาคตของเด็กได้ไหม แต่ทางโรงเรียนเดิมยืนยันว่าต้องทำตามกฎ คือออกให้ได้ในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้น ซึ่งหากรอถึงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด็กก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว จากนั้นเด็กนักเรียนและผู้ปกครองได้เดินทางไปสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา หรือสพม สพม ได้แจ้งกับเด็กนักเรียนว่าโรงเรียนที่สอบได้ได้ทำการตัดสิทธิ์ไม่เหลือที่ว่างแล้ว จึงขอชื่อนักเรียนไว้เพื่อทำการช่วยเหลือต่อไป วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กล่าวว่าตามที่ปรากฏสื่อออนไลน์ กรณีนักเรียนสอบเข้าม .สี่ ได้แต่ถูกตัดสิทธิ์ เนื่องจากโรงเรียนเดิมออกเอกสารปพหนึ่งฉบับจริงไม่ทันกำหนดวันมอบตัว จึงทำให้โรงเรียนที่นักเรียนสอบติดไม่รับรายงานตัวนั้นตนได้รับทราบเรื่องแล้ว และไม่ได้นิ่งนอนใจได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว และได้สั่งการให้โรงเรียนที่นักเรียนสอบได้ดำเนินการยืดหยุ่นผ่อนผันให้ใช้เอกสารรับรองเบื้องต้นไปก่อน และเมื่อโรงเรียนเดิมออกเอกสารใบปพหนึ่งตัวจริงมาแล้ว ก็ให้นำมายื่นภายหลังได้ เพื่อไม่ให้นักเรียนเสียสิทธิ์ในการเข้าเรียน จบข่าว สวัสดีครับ